วันนี้นะครับผมจะพามาดู ลูกปลากัดนะครับ ตอนนี้ก็ฟักมาแล้วนะครับได้หนึ่งวันแล้วนะครับก็คือ ระยะเวลาในการฟักนี่มัน สองวันนะครับถึงจะ ฟักเป็นลูกอ่อนนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เห็นหรือยังครับ ว่าสีออกดำๆนะครับ น่าจะเห็นกันอยู่นะครับ แบบ แบบเยอะมากเลยนะครับไข่ฟักออกมาเนี่ย ตัวสีดำๆนะครับ จะอยู่บน ผิวน้ำนะครับ ครับมันก็จะว่ายไปมานะครับลูกปลากัด แล้วก็เมื่อ ลูกปลากัดนี่ ฟักเป็นตัวแล้วนี่ มันก็จะมี ถุงไข่แดงอยู่นะครับ ซึ่ง ถุงไข่แดงนี่ จะเริ่มยุบนี่ก็ประมาณ สอง สองถึงสามวันนะครับลองสังเกตดูนะครับ จากที่ฟักเป็นลูกอ่อนแล้วนะครับ แล้วก็ ก็จะมาตำอาหารนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีไรแดงนี่ไรแดงนี่เขาให้ในระยะที่มัน อายุได้ประมาณ ห้าหรือหกวันนะครับแต่ ไม่จำเป็นต้องใช้ไรแดงก็ได้นะครับใช้ อาหาร ปลาป่น หรือไม่ก็อาหารเม็ดบดนะครับ แต่ ไม่ต้องใช้พวกไข่แดงนะครับเพราะไข่แดงนี่จะทำให้น้ำเสีย นะครับ ทำให้น้ำเน่านะครับปลาก็จะตายลงได้นะครับฉะนั้นให้พวก อาหาร อาหารเม็ดนะครับ นี่คือ อาหารเม็ดซากุระนะครับ อาหารเม็ด ปลา สวยงามนะครับเพื่อเร่งสีปลานะครับ ให้สีปลานี่สวยนะครับ เอ่อ ก็ปิดฝาไว้ให้มัน ป้องกัน ไม่ให้ สัตว์ประเภทอื่นนี้มากินนะครับอย่างเช่นพวกมดนะครับ จากนั้นก็ นำ อาหารเนี่ย มาตำนะครับ อันนี้คือ ครกนะครับ เอามา ตำให้มันละเอียดนะครับ ให้อาหารเม็ดละเอียดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน ที่ที่มีลูกปลากัด นะครับ แล้วก็เมื่อ ปลาอายุได้ เจ็ดวันนะครับ เมื่ออายุได้เจ็ดวันแล้วนี่ค่อยย้ายนะครับ ย้ายมาอยู่ในกะละมังนะครับ อันนี้คือ กะละมังนะครับ กะละมัง ดำนะครับ ป้องกันแสงแดดนะครับ ปลากัดมันก็ไม่ชอบแสงแดดนะครับ ต้องใส่พวกกะละมังดำ แล้วก็ เอา เฟืองหรือไม่ก็ เศษหญ้าแห้งนะครับ เอามาใส่ในน้ำ นะครับ วัดระดับน้ำให้อยู่ในระดับ ครึ่งนิ้วหรือ หนึ่งนิ้วก็พอนะครับ สุดแค่หนึ่งนิ้วนะครับ ไม่ให้ปลานี่ จมน้ำนะครับ เพราะปลายังตัวเล็กนะครับ ฉะนั้น การที่ใส่ฟางหรือ พวก หญ้าแห้งนี่ ก็เพราะว่าผมนี่ จะให้ลูกปลานี่ เป็นตัวผู้มากกว่าตัวเมียนะครับ ก็เลยต้องปรับน้ำ ให้อยู่ในสภาพเป็นกรด นะครับ พวกหญ้าแห้ง พวกใบไม้แห้งนี่นี่จะทำให้ปลานี่ เกิดจาก ทำให้ปลานี่ มีเพศผู้มากกว่าเพศเมีย นะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้เพศเมียมากกว่าเพศผู้นี่ ต้องใช้พวก ใบไม้สดนะครับ หญ้าสดอย่างนี้นี่ แล้วก็หญ้าสดก็ แบบนี้นะครับ ก็คือหญ้าสด แต่เพิ่งออกมา จากไข่นี่มันยังไม่มีเพศนะครับ จนกว่า มันจะอายุ สิบห้า วันนะครับ ถ้า สิบห้า วันนี่อยู่ในน้ำที่เป็นกรดหรือด่าง ถ้าเกิดว่าเป็นกรด ในใบไม้สด ไม่ใช่ใบไม้ ใบไม้แห้ง จะมีปลาเพศผู้มากกว่าเพศเมียนะครับ ถ้า น้ำนี่คุณสมบัติเป็นเบส พวกหญ้าสด พวกใบไม้สด จะทำให้ปลานี่มีตัวเมียมากกว่าเพศผู้นะครับ นี่คือสูตรการ เพาะปลากัดและก็ ทำให้ปลากัดนี่ มีเพศผู้มากหรือจะเอาแบบเพศเมียมาก เราสามารถที่จะ กำหนดได้นะครับ ด้วยการปรับสภาพน้ำกรดด่างนะครับ ถ้าด่างก็จะมีเพศเมีย มากกว่าเพศผู้ ถ้ากรด เพศผู้มากกว่าเพศเมียนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมกำลัง เพาะ นะครับ เพาะตัวผู้ผสมตัวเมียต่อนะครับ ตัวเมียแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ที่สองนะครับ ตอนนี้ก็คือมันยังไม่ก่อวอร์ดนะครับ ให้มันมา มา มาดูเชิงกันก่อนนะครับ แล้วค่อยแยกออกนะครับ แล้วก็ค่อยเพื่อตัวผู้นี่ ก่อวอร์ดเมื่อไหร่ก็ค่อย นำตัวเมียมาปล่อยต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือสูตรการเพาะปลากัด นะครับ ผมจะมาบอก วิธีการ เพาะปลากัดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ